เดือนแรกปูไม่ท้องปูไม่ลอกคราบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไม่ยอมเราต้องทำให้ได้ ถึงขนาดตั้งกล้องซื้อกล้องติดดูพฤติกรรมของปูนะครับ ผสมพันธุ์ยังไงลอกคราบยังไง
อันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะคะที่รู้จักกันไม่ได้ขายพันธุ์กันนะคะนี่เพิ่งเจอกันครั้งแรกก็คือพี่เขาติดตามในเพจแล้วก็มีการทักมาสอบถามในเพจเราเท่านั้นเองแล้วก็ให้คำแนะนำไปก่อนหน้านี้ก็จะมีคุยกับแอดมินเนาะแล้วก็มีตอบเองบ้างนะคะก็เลยรู้จักกัน
ใช่
อีกท่านหนึ่งอยู่ตรงนี้ไหมเอ่ย พี่ต้นอยู่ไหมคะอยู่ตรงไหน อีกคนนึงอันนี้ฟาร์มอยู่ที่อยุธยาเหมือนกันขออนุญาตค่ะ
อ่ะ
เอาเลยพี่ต้นไปฟาร์ม อันนี้เลยค่ะพี่แนะนำตัวเลยค่ะเดี๋ยวช่วยก็ได้ <laughs> อันนี้พี่ต้นนะคะอยู่
สวัสดีครับ
บางไทรเนาะ
ครับ
ก็มีโอกาสมาดูงานที่ฟาร์มเราแต่ว่าก็อาจจะเห็นพี่เขาแบบ ให้พี่เขาเล่าดีกว่าว่าทำมานานหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเอาจริงจังก็ประมาณปีครึ่งเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมาแล้ว3 ปีเนาะแต่ว่า3 ปีนั้นก็คือเจ๊งฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีความรู้ครับ
อยู่ที่บางไทรเนาะของพี่ต้นตอนนั้นที่เรารู้จักกันก็คือมาเยี่ยมชมฟาร์มตอนนั้นค่ะพี่ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ครั้งนี้มาที่ฟาร์มครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ที่สองเนี่ย
ครั้งที่สองทำไมถึงมาซ้ำคะพี่
ก็อยากหาความรู้ไปเรื่อย
ใช่ การกลับมาซ้ำก็การันตีได้ว่าที่นี่มีอะไรให้น่าเรียนรู้นะคะ
เดี๋ยวขอคำถามเพิ่มนิดนึง เดี๋ยวถามพี่นิดนึง การจะกลับมาครั้งที่สองเนี่ย มันจะต้องมี อะไร หนึ่งอย่างแล้วนะพี่นะ ก่อนหน้านี้เอาผมถามตรงว่าพี่ไปดูจากหลาย ๆ ที่มาแล้วพี่รู้สึกว่า มันมีความแตกต่างกันไหมอะไรยังไงตรงไหนพี่รู้สึกว่ายังไงอะไรเงี้ยคือผมอยากให้สมาชิกได้เปิดกว้างครับ ว่าแต่ละที่ละที่ที่พี่ไปทำไมพี่ต้องกลับมา ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆก็จริงๆอะผมเคยไปทั้งหมดอยู่ประมาณ7 ที่เนาะเอางี้ดีกว่าเจ็ดฟาร์มครับ
เจ็ดที่โอ้โห ครับเนี่ยครับพี่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนาะ
แล้วก็ ใช่ครับหมดไปเยอะ
ครับ หมดไปเยอะ
ครับ
แต่ก็ไม่ท้อนะครับ
ไม่ท้อไม่ท้อครับแล้วก็ที่มาครั้งที่สองนี่คืออยากรู้แบบเหมือนกับว่าเราแบบคล้ายๆว่าประสบการณ์ใหม่ๆอะไรอย่างนี้มากกว่า
โอเค อ๋อครับ
ใช่ครับ เพราะของคนหนึ่งก็ชอบทำอะไรใหม่ๆแล้วแบบโอเคมันใช่อ่ะ
มีอะไรอัปเดตตลอด
ใช่ ใช่
อือฮึอือฮึ การเลี้ยงก็ของคุณพี่ก็จะแนะนำหรืออยากจะแชร์อะไรให้กับเพื่อนสมาชิกก็ได้เลยนะครับ
ไม่
อย่าใช้คำว่าไม่กล้าพี่ต้องแชร์ครับเพราะว่าพี่ก็คือหนึ่งในคนเลี้ยงนะครับ คนที่ยังไม่เคยเลี้ยงจะได้มี พี่เป็นเทคนิคอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างประสบการณ์ประมาณ1 ปีครึ่งที่พี่ต้นได้เข้ามาเรียนรู้กับปูนาเนี่ยหนึ่งว่ามันมีประโยชน์กับสมาชิกบางท่านที่เป็นมือใหม่แล้วไม่รู้จักปูเลยบางทีฟังเราเนี่ยเราอาจจะหนูอาจจะพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็อาจจะมีบางคนที่พูดแล้วเข้าใจง่ายกว่าอะไรเงี้ยก็ช่วยกันแชร์ได้นะคะในกลุ่มถ้าไม่กล้าพูดวันนี้ก็เวลาเพื่อนสมาชิกในกลุ่มสอบถามเนี่ยยังไงรบกวนพี่ช่วยให้คำแนะนำในประสบการณ์ที่พี่มีด้วยอะไรเงี้ยค่ะในกลุ่มช่วยกัน
เอาแบบนั้นก็ได้เอาพี่ประชาสัมพันธ์ของพี่หน่อยที่ฟาร์มพี่
นะคะ แนะนำฟาร์มเลยค่ะพิกัดที่ไหนอะไรยังไงได้เลย
ครับฟาร์มก็ชื่อตรงๆนะครับต้นปูนาบางไทรอยุธยาครับเนาะครับผม
ค่ะ
สามารถดูในเพจได้เลย
ได้ครับ
โอเคครับ
เพจก็ต้นปูนาบางทรายเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งท่านนี้ก็อย่างที่เราแนะนำไปรอบแรกขออนุญาตค่ะพี่เชิดแนะนำตัวนิดนึงอันนี้จะเป็นพี่ที่
ครับ
อยู่คู่กับฟาร์มมาแต่ว่าเลี้ยง ถามว่าเป็นฟาร์ม เลี้ยงมานานกว่าฟาร์มที่บอกว่าสำเร็จในบางที่เสียอีกนะคะอันนี้ต้องขออนุญาตพูดตรงนี้ว่าพอเลี้ยงขายไหมคะ
ก็ขายละแวกใกล้บ้านนะครับ เป็นทำเสริมซะส่วนใหญ่
ไม่ได้แบบถึงขั้นเปิดเพจหรือว่าอะไร
ยังครับยังไม่พอ
กี่ปีแล้วคะพี่
<chuckles> น่าจะปีกว่านิด
ใช่แล้วก็พี่เขาจะมาเป็นพี่เลี้ยงให้ในกลุ่มด้วยแต่ว่ายังไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะเดี๋ยวจะเข้ากลุ่มวันนี้ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็พี่เชิดนะคะอยู่พิกัดที่ไหนคะพี่
อยู่ปทุมครับรังสิตครับ
มีโอกาสเปิดให้สมาชิกที่สนใจเข้าไปเยี่ยมชมไหมคะ
ใกล้แล้วครับขอ
ใกล้แล้ว
ดูรายละเอียดนิดนึง
เห็นไหมบางคนทำมานานแต่ก็ยังไม่พร้อมในขณะที่บางคนกำเงินฟึบเปิดฟาร์มกระชังลงปูลง บอกว่าสำเร็จแล้วอันนี้ก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะอย่างอันนี้ปีกว่าแล้วยังไม่พร้อมให้เยี่ยมชมเลยทุกอย่างมันมีขั้นตอน มีการดำเนินการต่างๆอยู่แล้วเนาะมีเวลาของมัน